สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนยี่ปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ ดวงชะตาของคู่จิ้นคู่ใหม่แห่งวงการนะครับ ระหว่างนางเอกสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันกับยูทูบเบอร์ไฮโซหนุ่ม เจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน วันนี้จะเป็นคู่ของคุณแจ็คกี้ชาคลีนมินต์ กับคุณสาระตั้ม ณัฐกรแจ้งเร็วนะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เส้นทางความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนจะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้คุณแจ็คกี้ชาคลินได้นำพวงมาลัยไปไหว้คุณบีมาติกา ให้ช่วยหาแฟนให้ด้วยนะครับ โดยเห็นตัวอย่างของคู่คุณแก้มบุ๋มกับหนุ่มพีทที่ Happy Ending โดยมีคุณบีมาติกาเป็นแม่สื่อนะครับ และแล้วอภินิหารของแม่บีก็ปรากฏ โดยคุณบีมาติกาได้นัดคุณแจ็คกี้ชาคลีนพร้อมด้วยกลุ่มเพื่อนๆ ไปทานอาหารที่ร้านอาหารดังของสาระตั้มหรือ ตั้มณัฐกรแจ้งเร็วไฮโซยูทูบเบอร์หนุ่ม และเป็นนักธุรกิจอสังหาหมื่นล้านนะครับ คุณสาระตั้มนั้นเป็นหนุ่มโสดโปรไฟล์ดี เป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารด้วยนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังโดยเจ้าตัวก็ได้มาร่วมทานอาหารมื้อนี้ด้วยความเต็มใจ ที่สำคัญคุณสาระตั้มก็ดูเหมือนจะตรงสเปคของสาวแจ็คกี้ชาคลีนก็คือ ชอบที่เป็นคนไทยผิวออกคล้ำๆเรียกว่าโดนใจ อะไรประมาณนั้นนะครับ โดยคุณแจ็คกี้ชาคลีนได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นใน ไอ จี ว่ารับประทานอาหารกับเหล่าพระแม่ พระพ่อค่ะ เอฟ ซี ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิเชื่อว่าถ้าได้ลงเอยกับคนนี้นักร้องในงานแต่งก็คือวงซิลแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอให้ถูกใจใช่เลย พระแม่ทรงงานแล้วเจ้าของร้านงานดีเชียร์ค่ะ แม่บีคือเลิศตาถึงเหมาะมาก ถ้าเป็นสารตั้มยังไงก็เลิศดูสารตั้มเขินๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเป็นต้น โดยล่าสุดคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนกล่าวว่าไปต่อได้ไหมยังไม่รู้เลยเพราะว่าเพิ่งเริ่มแต่มีนัดคราวหน้าแล้ว ว่าจะไปกินซีฟู้ดต่อแลกไลน์กันแล้วค่ะเขา say hello มาแล้วค่ะงานนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่ามีลุ้นแบบว่าต้องเกาะติดชิดตังโคนันเมืองไทยได้ทำงานเหนื่อยแน่สำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนมิ้น เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้น หก ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีระกาอายุปัจจุบันคือ สามสิบ ปี สอง เดือนกับ ยี่สิบเอ็ด วันย่าง สามสิบเอ็ด นะครับ คุณสารตั้มณัชกรแจ้งเร็วเกิดวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบ ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง ในทางสากลนั้นเป็นปีมะเสงนะครับด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าก็คงยังเป็นปีนักษัตรเดิมท่านผู้ชมด้วยนะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน กับ ยี่สิบหก วันย่าง สามสิบห้า นะครับใกล้วันเกิดแล้วเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับคุณแจ็คกี้ เกิดวันพฤหัสคุณสารตั้มเกิดวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง เดือนเกิดคุณแจ็คกี้มีดาวพุธกุมคุณสารตั้มมีดาวจันทร์กุมในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่มิตร คู่มิตรแปลว่าส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันความมั่นคงครอบครัวพันธุ จุดนี้คุณแจ็คกี้ชาเคอลีนนั้นถือว่ามีปัญหาด้วยพันธุเป็นกาลกินีในพื้นดวงชะตาและไปกระทบวินาศนะครับมีปัญหาเรื่องครอบครัวโดยตรง คุณสารตั้มจุดนี้ก็ถือว่ามีปัญหาเช่นเดียวกันด้วยพันธุไปกระทบมรณะความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนจุดนี้มีความเสียหายอีกเช่นเดียวกันนะครับด้วยไปกระทบหินะซึ่งแปลว่าต้องมีการแก้ไข คุณสารตั้มจุดนี้ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันด้วยเป็นกาลกินีซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคหมายถึงความรุ่มร้อนนะครับคู่ครองปัตตานีคุณแจ็คกี้ ชาเคอลีนจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือปัตตานีไปกระทบโภคาและทานังในอังควิชาคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์ ส่วนข้อเสียเนี่ยค่อนข้างมากและหลายจุดนะครับจุดที่หนึ่งปัตตานีไปกระทบมรณะถ้าแต่งงานมีโอกาสหย่าร้างสูงจุดที่สองปัตตานีไปกระทบอุตสาหะในทางทักษาและในอังควิชามีความเหนื่อยยากในการครองคู่นะครับจุดที่สามจุดนี้ว่าเป็นถือจุดถือว่าเป็นจุดอันตรายยิ่งนะครับด้วยโหนกแก้มที่สูงสองข้างทำให้มีปัญหาเรื่องคู่ครองโดยตรงลักษณะสวยแต่อาภัพคู่นะครับสาระตั้มจุดนี้ก็มีความเสียหายหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับจุดที่หนึ่งปัตตานีเป็นการกินีในพื้นในทางทักษาในพื้นดวงนะครับโอกาสหย่าร้างสูงปัตตานีซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคถ้าแต่งมีแต่โอกาสแต่งมากกว่าหนึ่งครั้งปัตตานีกระทบมัชชิมาคบกันอยู่ดีๆก็เลิกกันแบบงงๆหรือแบบ ไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรประมาณนั้นนะครับในดวงชะตาจรของคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนนั้นช่วงอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดเนี่ย คือราวสักตุลาหกหกถึงตุลาคมหกเจ็ด เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าโสดจะเจอคนรู้ใจด้วยปัตตานีเป็นสีในทางทักษาในดวงชะตาของสารตั้มช่วงอายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าคือราวมกราหกหกถึงมกราคมหกเจ็ดอีกไม่กี่วันที่จะถึงเนี่ยนะฮะจริงๆก็จะเกือบครบวันเกิดแล้วนะฮะโอกาสที่จะเจอเพศตรงข้ามมีโอกาสเป็นไปได้นะครับด้วยพยะเป็นสีในทางทักษาเรียกว่าโค้งสุดท้ายก่อนจะครบสามสิบห้าจะเจอคนรู้ใจนะครับที่น่าสังเกตก็คือในดวงชะตาของคุณแจ็คกี้ ชาเคอลีนนั้นช่วงอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดเนี่ยมีโอกาสเจอคนรู้ใจแต่ทว่าในดวงชะตาดาวปัตตนินั้นเป็นทั้งสีในทางทักษะและเป็นกาลกินี ด้วยนะครับเกี่ยวกันในช่วงเวลาเดียวกันหมายความว่าหากคบหาดูใจก็จะได้ไม่นานนักภายในหนึ่งขวบปีจะต้องมีปัญหาเรียกว่าไปต่อได้ยากนะครับในดวงชะตาของคุณสารตั้มช่วงอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกคือราวมกราหกเจ็ดถึงมกราคมหกแปด เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับด้วยปัตตนิไปกระทบมัชฌิมาหมายถึงความผันผวนก็คบกันอยู่ดีๆก็เลิกกันแบบงงๆอะไรประมาณนั้นมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่า คู่วันเกิดของทั้งสองคนนั้นต้องถือว่าดีมากนะครับเป็นคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงคู่เดือนเกิดก็ถือว่าดีมากเช่นเดียวกันเพราะเป็นคู่มิตรส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันปัญหาจะไปอยู่ในเรื่องของความมั่นคงครอบครัวความมั่นคงคู่และความเป็นคู่ครองอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาของทั้งสองคนนะครับโดยเฉพาะในดวงชะตาจรของทั้งสองคนคือในดวงชะตาของคุณแจ็คกี้ ชาเคอลีนช่วงอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดเนี่ยโอกาสรักครั้งใหม่มีเป็นไปได้โอกาสเป็นไปได้สูงนะครับแต่ถ้าว่าจะมีปัญหาดูแล้วจะคบหาดูใจกันไม่นานและไม่เกินหนึ่งขวบปี ในดวงชะตาของคุณสารตั้มก็เช่นเดียวกันช่วงอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกคือราวมกราหกเจ็ดถึงมกราคมหกแปดเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็จะมีปัญหาโดยตรงเช่นเดียวกันเรียกว่าหากคบกันอยู่ดีๆเนี่ยครับก็เลิกกันแบบงงๆนะครับมาถึงตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมถามว่า คู่นี้เป็นคู่จิ้นดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าดีและดีมากด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมถามต่อไปว่าคู่นี้เป็นคู่จริงดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าไม่ดี หากทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงทั้งสองคนจะคบหาดูใจกันอยู่ไม่นานนักและโอกาสที่จะประคองรักให้ตลอดรอดฝั่งนั้นก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ยากนะครับท้ายนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคู่นี้เหมาะที่จะเป็นคู่จิ้นแต่ว่าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่จริง วิเคราะห์ออกมาแล้วอาจจะไม่ถูกใจคนจัดนะครับ ขัดใจคนดูต้องขออภัยนะครับก็วิเคราะห์ตามดวงชะตาหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนให้ท่านผู้ชมได้ชม ในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่าง หนึ่งก็คือวันเดือนปีเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือสี่ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่ เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ